หนึ่ง
น้องบ่ต่อยดีอ่ะ ต่อเขาตั้งลำแล้ว
ตั้งลำแล้ววะ
อ่า
มันคือมาทางเดียวกันไป
เอาแผลเดิมเลย
กินเน่น
คือไม่กินของ
ยัง ไม่ถึงเวลา
ถึงเวลาถึงเวลา ยังไงครับไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
อืมสองต่อฮอตวะ เอ้ย
นี่แหละมันถึงเวลาตรงนี้แหละ
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาจะโดนฟรี
เอาอย่างวะ
โดนฟรีคืนเนี่ย เอาแย่ไหม
เอ้า
เอา
กิน
เยก็เย
เออ
ฟรีคืนนี่
ค้างไว้เนี่ย
ฟรีคืนเอากินฟรีคืน กลายเป็นสองสองเลยนี่ ฟรีไม่มีประโยชน์ จุด ฟรีคืนกินฟรีคืนฟรีข้อมูล เราเสียทหารไปตัวหนึ่งแล้ว
กิน กิน
ค้างไว้กิน
เอาฮอตฮอต
เอ้ย
ไป
เอ้ย
ต่อสิน
นะ ต่อถึงไว้เนาะ
เออต่อสมุน
เออต่อเขาเขาเขา
เอ้ย
ตามแกทุเรศเลย
อาแปดเลย
เอ้ย กินสองเงิน กินเงิน
ห่วย คิดที่ให้เถอะดิ
กินเลยแล้ว
ไป
กินอีกไว้กัน กันต่างกัน
เอา
โอ้ไม่เปลี่ยน
เก้าเก้า
นี่
เก้า อ้าวมีฟรีหรือเปล่า มีฟรีหรือเปล่าจัดไปแกสองไปเลย
กิน กิน อ่า
โอ้โห มามาสู้กัน
มาสู้กัน
โอ้ยมันก็จุดถี่เหลือเกินว่าบุหรี่มันเนี่ย บุหรี่นี้มันดูดหมดเร็วบุหรี่นะ มันไม่แน่นคือมันอ่อนเรา
ท่าน
เอา
อยู่ที่เดิมก็ดีอยู่เมื่อกี้
ท่านมา
อืม เอาฮอตตัวนี้มันหนีตัว
เนาะ
ข้าวฮอต เราต้องยอมเสียตอนนี้หมาอะไร ยอมเสียคืนหมากนึงไว้เขาฆ่าฮอตแล้วน่ะ เข้าแล้ว เอาคาฮอตด้วยนะ
มาเจอ
นี่ไงฮอตเขาอยู่เนี่ยยอมเสียหมากนึงราคาฮอต
ลู
โอ้ โอ้
อาฮอต
เอาครับ
โอ้มาไม่ทันได้เปิดเป็นแชมป์เลยไม่ได้พาอีกแล้ว
ปี
เนี่ย
ปีก็
ฮะ
ฮะ อยู่นู่น นวดตามสามอยู่เลย สิแพ้ก็แบบ
ออกคู่บัตรนะ
กูนี่ก็จะเสมออีกแล้ว
เอาไหม
เอาคู่ไปออกไปออกไปโอ้
โอ้ โอ้โห ไป
ไปไปไป
เหรอ
ให้เล่นไปมันเสมอกันเหรอเนี่ยก็ชนะกันนี่
สองคู่แล้วเสมอ
เออ
คู่นี้
วันนี้เอาขันขาดไปเลย
โอ้ใจเย็น
ขาดขาดตึงๆเลย
แน่อ่อนแน่
ตังคืน
ไป
โอ้มาหอดไว้ใช่ปะ
ไม่หนีแล้ว
ยึดคืน ยึดคืนยึดคืน
ไป สามสาม ง่วง
ไป
สิบออกกูอยู่บนนั้นแล้ว
ญาติอยู่ อาถรรพ์ยังบ่นี่
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ก่อน
แก้กันไปไป แค่แย่แม่บ่ไป
เปลี่ยน
ไม่ยึดมือกันเลยเว้ย
อ่าเอ
วางกันไหม้
ยทางเยอะแยะมีไม่เดินไม่ขึ้นไปนี่เฉย
เออพี่แม่ทางพี่แม่มาพี่
เปลี่ยนไปทางอย่างว่าเขาจะ
โอ้ยขึ้นหลายว่ะ เออทางตรงนั้นมีไม่ขึ้นว่ะ คนละตัวนะฮอตนี่แหละ
มันก็แพ้แล้วแบบ
ทางเยอะแยะไม่ขึ้น
ไม่ได้เข้าอ่ะ
ยังเรายังเดินได้อีก
เดินนี่
เออพี่
เดินเลย
เดินมานี่พี่เข้ากินใช่ไหม คนละตัว แล้วหนี
หลบไง
หลบ
มันก็แรก เอ๊ะ
เสริมกำลังให้เขาปะเนี่ยเข้ากินเลย
ไม่กินเหมือนกัน
กินเลย
ออกคู่ออกคู่
ไม่คู่แล้วไม่
อุดไปดิ
คู่แล้ว
คู่แล้ว
อุดจะโดนหรือเปล่าอุดนั่นน่ะ
อุดก็หนีหนีไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
ลุก
ดีครับ
นี่เป็นสองเป็นสามแล้วแต่
นี่จะไป
นี่เป็นสามแล้วนะ
อุดแล้วเขาจะไปไหนอุดอุดแล้วเขาจะ
หนีเลยหนีหนี หนีเลยหนีเลย
หนีเลยหนีเลย
ไปไหน
หนีเลยหนีไปเลย
หนีมานี่
ไม่กล้าจับกลางหรอก
เป็นสามเลย
หนีมานี่
หนีก็เสียตัวหนึ่งอ่ะ
กลางไม่ได้หรอกเอา
เป็นสามเลย
กลางเราก็อุด
สามไหน กูบุยมากงาน กินฮอตมันดิ
หนี
ไม่กล้าฮอต
หนีไปอย่างนะคุณ
เออเดี๋ยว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 
ไม่กล้าฮอตว่ะ กล้าฮอตต้องชนะเลยนะ
ฆ่าฮอตฆ่าฮอต
ไหน
ฆ่าฮอต
ให้หลอกมัน
หนีไปที่เนี่ยเขาจะแดกฮอนแล้วเนี่ย
อืม
ฆ่าฮอตไม่ได้เหรอ
แตกเลย ก็ได้ดิ
ถ้าฆ่าฮอตเราเหลือกี่ตัววะสองตัว
ก็เหลือสองตัวไง
ก็หลุดไง ตัวนี้หลุดไง
หลุดหลุดล็อก
หยุดตัวนี้ทันอยู่ไง
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไป
เอาสองหนึ่ง
เหลือสองหนึ่งพอดี
เอาสองหนึ่ง
ไป
เรียบร้อยลุกลุก
เอ้ย
โดนกินขี้มาเปล่าวะ
โอ้โหชนะเกมเดียวเนี่ยนะตายชนะหรือ ลุกมาหลายรอบแล้ว
เมายาสูบมันเผาเว้ย นั่งสิบนาทีมันเผาไปสามตัวแล้วอะ
เดี๋ยวบุหรี่มันหมดแล้วบุหรี่สีเขียว
มันเอาควันมาเผา หลอกหลอกไว้
เออชัดเจนหน่อยชัดเจนหน่อย
เอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวมันกล่อง
ชัดเจนหน่อย
กล่องโยกี
ไปแบบเร็วๆเนอะ
แข็งแล้วเฟิร์สเริ่มแข็งแล้ว
เดี๋ยวเช็ดตาเดียว
ไปกินขี้มาแข็งแข็งกว่ากินขี้ใครวะ เตรียมต่อนั่นว่าแล้ว
ต่อเลยสเต็ปเขาแล้วก็
กิน
ว่าแล้วตาม
หนี
กิน
สเต็ป
เอาสเต็ป หมาแท้ๆนี่
โอ้
ยังไม่ได้เดินนะ
กินกันตัวเดียวแพ้แล้ว
หมานี่
โดนสามไหม
เหมือนจะตันไม่รู้หมา
คุณมาต่อหมาเนี่ย
ต่อไม่ได้ต่อเข้าฮอตดิ
ไป ไม่กินเลยนะกูกูจ้างให้มึงกินเลยนะ ไปเข้าฮอตได้เนี่ย
ต่อต่อ เอาเลยเราตีเลขแล้วโอ้หลับ
ต่อหมากไหนวะ ต่อสองแล้วว่าต่อ
อะไรต่อไม่มีทางเดินแล้ว
เราไม่เปิดมันมาสองสอง
มันก็มุมเข้าเราแล้วเข้ามุมเนี่ย
อย่างน้อยก็ไม่ยิงฝั่งนู้น
ไปกินปีอะตัวนี้
ไหน มันอยู่บ้านสิ
เดี๋ยวเลยเฟิร์ส
ต่อมากันพี่เอามากัน
โอ้ยแย่นี่เด้อ
ใครเนาะ ต่อใครเนาะ
นั่นแหละตัวฟรีเห็นไหม
งาน คนไปเชื่อกู
เอาลุกอีกแล้วป่ะ
โอ้ลุกอีกแล้วเนี่ย กินฟรีเนี่ย โดนฟรีแล้ว
ตีก่อนหนึ่งตัว
ไม่น่าโลดหรอก
ถ้าไม่เอาอ่ะ
ทำมา
ไม่เอาไม่ได้ฟรี
มันฟรีแล้วแหละเนี่ยไม่ตัวสองตัวนี้นะ
เหรอ
เอาเอาฟรีก่อนนะ
อ่ามึงบอกเขาว่าฟรีดิ
ได้เปรียบได้เปรียบ
มันฟรีอยู่แล้ว
ให้กินสองมาไปเฟิร์สไป
ไม่รู้นะ
ให้กินสองมาเลย
หมากบนน่ะ
กินสองมาด้วยเนี่ย
ยังไงเพื่อนเดินนี่ปุ๊บ
ไป
กินนี่ก็ฟรีคือเขา
มากินมาเลยก็
เอาหนึ่งตัว
ไปเตรียมต่อ
กี่ปีวะ
กินฟรีอีกแล้ว มึงกินหลายตัวแท้
สอง อ๋อกินฟรีเลยกู มาต่อมา
ต่อได้มีทางเดียว
กินฟรีตัวหนึ่ง
ทันไหมน่ะ
ไม่
ไม่ทันด้วย
ยิงตรงยิงตรง
ตรงไม่ใช่
โอ้
ลุกแล้วลุกแล้วสารภาพแล้วสารภาพแล้ว
เอออะไรวะเนี่ยไม่แก้แล้วเหรอ
สารภาพแล้ว
แก่บ่กล้าเหรอไปดีกว่า
ไม่แก้อะไร โอ้โหเขากินก็เข้าฮอตพอดีเลยแก้ไง
ก็ลุ้นจะแก้หมากให้ เป็นบุญตาเท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลยจะแก้ไงวะ
โอ้หมากยังเต็มกระดานอยู่เลยแพ้แล้ว
มึงไม่มึงไม่สมควรเป็นทหารเลยเนี่ย
เออ
จะไปแก้ยังไง
ได้ยินเสียงระเบิดหน่อยเดียวไปแล้วกู
วิ่งเลย
วิ่งกันก่อนเลย โอ้
ไอ้หาเป็นลูกปืนอยู่
ปืนก็มี
ยิง
ปืนก็มี
โยนปืนให้เข้าใจ
ปืนหรอก
กระสุนทู่แล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้
ไม่ใช่ปืนมันเป็นไอ้วะ
หาฮอตสวย
ถือปืนอยู่กระสุนเต็มลำเลยก็โยนประทัดใส่แม่งโยนปืนให้เขาเฉย
ถอดไข่แบบหมากมันพอแก้ได้อยู่
อื
อ้าว
เอาฮอตดูดูดูเลย
อ้าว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 
มอย่าเสียฟรีนะ
มาตายปีเด็ดเลย
แต่พี่ยังไง
เนี่ยมันต้องกล้าๆอย่างงี้เห็นไหมเนี่ยบุกเดียวเลย
เปิดนี้เปิดนี้รอรอนี่รอยิงสองยิงสอง
กล้าอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็โดน
ไม่โดนโดนได้ไงเรา
กลับไปเกิน
กับระเบิดเขาคู่แล้ว
เราพูดกันก็พอแล้ว
กลัว
อ๋อบ่ใจดอกวะ
เดี๋ยวเราวะ
บ่ใจดอกตายยิงสองบ่
กินฟรีที่ซื้อเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว
พี่มองได้ใครก็ใหญ่ปี
เออ
ใครก็ใหญ่ปี
กินแม่เอาตาย
กินไหมหักขาดิ
ที่ไหน
กินไหนเนี่ยมึงกินหอยหลังไงไอ้เหี้ย
พากันลวนละ
โอ้
โอ้มาสิเงินเนี่ย
ไปหมดแล้วสมองสมองกู
เออ
ไปไปหากินฟรีนะ
กินให้เลย
โอ้ลวนหมดแล้ว
ยังวะ
ลวนเบิด
ยาไม่ให้เกิดกินฟรี ปุ๊บปุ๊บ ไปพี่กันได้ ถึงคิงเนี่ยเขาฮอตเด่นเอ้ยเขาฮอตเด่นน่ะ
มา
สิมาเนตดิ
เหลือยิงสองแล้วเอาที่ล่ะหนีพ้นบ่ล่ะ
เออ
เอ้ยจะไม่ต่อที่ไงทำไมเอาที่ไง รอต่อบ่ได้อีก
เอามันเจาะ เอามาจอกันเลยผมบอกว่า เออ มันก็เป็นกับเขาอยู่จังแต่มันห้องด่ากับเขาเลย
อันนี้ก็ไม่มีตัวช่วยเลย
ไม่ห้องด่า
ใจเด็ดซะเปล่าไอ้เหี้ย ตายฟรีเลยเป็นไง
ห้องด่ากับเขาซื่อๆไหม
เอากิน
เอาเสือกเอาหมากหน้าไปตายไอ้ห่าหมากหลังไม่แย่ก่อนวะ
โลนสองคือเขาเกิดมา มีสองหมวก
ใจกล้ากันกล้าโพกล้าจะลืมเอาอาวุธหน้าไป
เสือก
เอา
ฮะ
เอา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 
ฮะ มากันนะมักเดียวแล้วที่ย่างได้อยู่นี่
เสือกเอาตัวนี้ให้เขากินซะงั้นอุตส่าห์บุกมาตั้งไกล
อยู่มาตั้งใจ
เหี้ย
เอาหน้าเนาะพอหมดประโยชน์
มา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 หน่อยมา
ขนอาวุธมาเต็มเลยปืนซ้าย
ไม่กินอีกแล้ว
ถ้ากินอีกก็ไปไหนไม่ได้อีกนะ
ปืนขวา แต่ไม่ได้เอาแม็กปืนมา
ขึ้นมาก่อนนะนะ
กินอีกแล้ว
กินอีก
อ๋อหนึ่งตัว
มีประโยชน์ไหมเนี่ย
ประโยชน์เลย
มีมากินตัวนี้บ่
เอามาขับกินสองอีกเขาละ
บ่ได้ดอกไม่มากินต้องอุดตัวนี้ไว้ ไปเข้าฮอต เอาเป็ดมากินไหม อูดมากิน
นั่นแหละ
มึงเหรอ
ไป
โอ้ยกินหมดกัดสองผัดกัน
เอากินอีก
ไป
มันจะมากินอีกบ่ โอ้ว่ามาได้ดอกกินสองอันแหละ
เอาก็หมดตาเดินแล้ว
เอาละมั้งเอาละมั้งลูกเถอะ
กินสองคนอ่ะ เนาะ
ไปไปเดี๋ยวเขา
บ่รู้แล้ว
ยังบ่ลุกอีก
รู้จริง
ใส่ย่องย่างดี
ดูเฟิร์สดูมึงดูกู
บักนั่นก็ขี่คาจนย่านจนโยนปืนให้เขาบักนี่ก็ใจกล้าโพด ว่าปืนมาได้แลนดุมดุมดุมมาเลย ได้ได้บ่ได้เอาลูกกระสุนมาเอามาแต่ปืน
ให้เขา อ๋อมันต่อเนี่ย เอาฟรีดินะ
อ้าว อะไรกันวะเนี่ย
ยังล่ะ หยุดนี่อีกแล้ว
พี่หา
อ่าเป็นแผนเป็นแผนเป็นแผน
สองได้หรอ กิน กินเลย กินเลย
เอาฮอตด้วยนะ
กินเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขามีแผนเขาอยู่เขามีลูกเขาอยู่ เอา
เอาฟรีเลย
พูดก่อน พูดก็อยู่ตรงอะไรกัน
สองมา สองก็
สองเขาไม่ได้ก็ฮอต
ก็โดนเหมือนเดิมแล้ว
อ้าว ไป
เอาแล้วโอ๊ต ชิบหายแล้ว
กูดีหมากกูดี
อย่าไปแย่สองสองนะ
หมากบนไหมหมากบนไหม
เดี๋ยวสองตัวมากิน
เอออย่าไปแย่
จ้ะลูก ก็เป็นพวกมาอีกวัน
ตายแล้ว แล้วรอไว้ทำไมเนี่ย
สิเบิดหลายแท้
เอากี่ตองของเลย
กิน
สิเบิดหลายแท้ ต้องโยนกินอีกเนี่ย
กินนี่จะกินสองหรอ กินสองแล้วก็มากินอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ไม่ให้เขาฮอตไง
โอ้กินได้สามตัวเลยนะ
ยังไงเราเป็นก็ได้เข้ากินข้าวได้เข้าอยู่แล้วผม
เออ เออเนี่ยกินสองก่อน เข้าวัดอยู่แล้วกินอีกตัวหนึ่งเนี่ย ได้ตั้งสามตัวเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
เออ เนี่ยเข้าอยู่แล้ววัด
ไปเลยไปเลย
จีตัวเนื้อ
ลบลบลบ
ลงทุนหลายนะ
ลบกระดาษ
หาเงิน ไป
อ้าวฮอตเหรอ
จะเปรียบปากเดียวกับไม่งั้น
อ๋อเขาฮอตไป
เอาไปเฟิร์สโยนผ้าแล้วเสียเปรียบมานึง
โยนปืนเลย
อ้าวฮอตฮอตไป
ข้าวฮอตอีกแล้วนะ
ฆ่าตัว
ข้าวจบ
ฆ่าฮอตตัว
อ่าแล้วก็จบเนาะ
ยังยังบ่ลุกอีก
ข่อยยืดเมื่อยแล้ว
ติดตาไว้
โอ้แดงห้าบ่มันน่ะ
แดงมากวะ
แรงมากเลย
อืมเขาทีละสิเป็นน้ำเงิน ขึ้นก่อนเลย
ชนะใครยังไงวะเนี่ย
ยัง แพ้ทั้งวันวันนี้
ขึ้นเลย
แปดทางบ่
ก็เลยของห้องน้ำ
มีจะแพ้
จำ จำมาได้ว่ามันยางจังไดบ่
มีจะแพ้กับเจ้า
พักก่อนแล้วตายแล้วบัดนี้
โอ้จำบัตรเข้าเพราะอะไรดอกยาง
จำมาได้
เข้าเลย
ยังเหรียญยังงงกันยังยวงสี่มันเห็นอยู่ดิ
เห็นอยู่ ว่าโดดลงไปเท่านั้นน่ะเตรียมมาได้เลย
ตัวล้มไปพบมีไปทางใด มีหลายทางให้เลือกเลือกเกิน ไป
ผมเห็นเนี่ย
โรงงานเขาจะจ้างตัดหญ้า
เขากระจ้างกันกันเหลือสี่ร้อย
งานเขาเก็บงานเขาเด็กงานอย่างเดียว
ตัวกูขึ้นไปถึงสองซะวะ
ได้ได้สามเกมได้สามเกม เติม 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 เติม
ตรงนี้ ตัวไหน
ไง
แล้วก็โพทางเรา
ไม่ได้ออกลูกซีเรียสเรา หนีตัวลูกตัวกังมาทีนี้
กิน
ลบ
เลยขึ้นเลย
กลางไว้
ไป
อ้าวโดนกินเลยบัดนี้
ไป
โอ้โหมั่วเลย
เข้ากิน คุณโถงได้ โอ้จับนี่คอยกับคุบสอง เข้าเสียเปรียบ ไปฮอดอีกตัวก็ได้นะ
ไปกัน
แน่บังคับกิน เข้าตัวเข้าคือสิฟรีตัว
เอาโดนฟรีเลย หนี
ที่นี่
ชัดเอสอง
ใส่ตัวนี้วะ ใส่โอ้
กินตัวนึง เอาของอยู่กิน
ไปฮอต
กิน
แน่ อันแน่กินเลยตัวนี้
ต่อทิ้ง
อะไรล่ะแบบเอาสองตัว
อืมอ๋อ ผมลืมแล้ว
แย่เวิร์ดเลยครับที่ไรกินจะอ่อน
ต่อทิ้งก่อนเลย
กิน
กินก็เข้าห้อง
อยู่ไหมล่ะ
มาคนละฝั่ง
อยู่ไหม
มาคนละฝั่งอ่ะ
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้หมดเวลาครับ
ฆ่าเลย
กิน
กิน
ไปไหนก่อนดี
เนื้อแต่
อย่างนี้ อย่างนี้
ไม่อยู่อ่ะ
ไอ้นี่อยู่แล้ว
กิน
ลบ
กิน
ลบ
อันนี้
ไปนี่ ไปนี่
แพ้เก็บ
ชนะได้ล่ะ
โอ้ชนะชนะเก็บ
แย่อยู่
ชนะ